แม่
อ้าวฟ้า วันนี้วันเสาร์ไม่ใช่เหรอลูก ต้องไปทำงานอีกเหรอ
หัวหน้าให้เข้าไปทำงานนะคะ พรุ่งนี้ถึงจะได้หยุด มา หนูช่วย
ไม่ต้องเลย เดี๋ยวกลิ่นหมูก็ติดตัวหรอก
ไม่เห็นเป็นไรเลย ก็เพราะว่าหมูปิ้งของแม่ไม่ใช่เหรอคะ ที่ส่งฟ้าเรียนจนจบ
ไปทำงานเถอะ แม่ขายคนเดียวได้
วันนี้พ่อออกไปรับจ้างทาสีอีกแล้วเหรอ
อืม ช่วงนี้มีงานอะไรก็รับไปก่อน เพราะว่าเดือนหน้าต้องจ่ายค่าเทอมน้องแล้ว ช่วงนี้ใกล้สอบแม่ก็เลยให้ฟิลหยุดทำงานเสริมมาอ่านหนังสือก่อน
นี่
โอ้ยพี่ฟ้า
มีหน้าที่เรียนอ่ะก็เรียนไปเข้าใจไหม หน้าที่หาเงินอ่ะให้เป็นหน้าที่พี่กับพ่อแม่
ก็ผมอยากแบ่งเบาภาระให้ที่บ้านนี่
ถ้าเทอมเนี้ยเกรดตก ฉันจะเขกหัวแกให้แตกไปเลย
รู้แล้วนะ
แม่อดทนหน่อยนะ ถ้าฟ้าเงินเดือนขึ้นเมื่อไหร่อ่ะ บ้านเราจะสบายมากกว่านี้
ฉันเลยอิจฉาแกจังเลยฟ้า ได้ทำงานในห้องแอร์เย็นสบาย
แหม ของแกก็เย็นเหมือนกันไม่ใช่หรอ
<laughs> มันก็เย็นจริงๆแหละ แต่มันก็ไม่ได้สบายเหมือนงานแก
งานฉันน่ะก็ไม่ได้สบายขนาดนั้นหรอก งานก็หนัก เงินก็น้อย
อดทนหน่อยนะฟ้า เราเพิ่งจบใหม่มา ยังไงก็ต้องทำเอาประสบการณ์ไว้ก่อน
ค่ะ งั้นฟ้าไปทำงานก่อนนะคะ
จ้ะ เดินทางดีๆนะลูกนะ
เชิญจ้ะ เดี๋ยวปีนไปนั่งข้างๆพี่คนนั้นได้เลยนะ
สวัสดีจ้ะ พี่ชื่อฟ้านะ ได้ข่าวว่าเราเรียนจบแล้วก็ได้งานทำที่นี่เลย เก่งนะเนี่ย
ในนี่ต้องมานั่งรวมกันแบบนี้เหรอวุ่นวาย ไปขอให้นายย้ายที่นั่งดีกว่า
ฉันละเบื่อระบบเด็กฝากจริงๆ ไม่รู้ว่าเป็นญาติกับผู้ใหญ่คนไหน
อ้าว ปิมไม่ได้สมัครเข้ามาเหรอ
จะสมัครให้เสียเวลาทำไมอะในเมื่อใช้เส้นสายง่ายกว่า
แต่ถ้าคิดในแง่ดีก็ถือว่ามีคนมาช่วยทำงานนะ
นี่อย่าหาว่าฉันขู่แกเลยนะ แต่ปิมอะเข้ามาทำตำแหน่งเดียวแกเลย เอ่อทุกๆหกเดือนอ่ะที่นี่จะมีการปรับโครงสร้างบริษัทและไม่แน่ว่า
อาจจะต้องเลือกคนใดคนหนึ่งใช่ไหม
อืม
ฟ้าเชื่อนะ ถ้าเกิดว่าฟ้าตั้งใจทำงานเพื่อพิสูจน์ความสามารถให้เต็มที่ ตอนนั้นเขาอาจจะไม่อยากทิ้งคนมีฝีมือแบบฟ้าไปก็ได้
แกคิดได้แบบนั้นฉันก็โล่งใจยังไงก็สู้ๆนะฉันพร้อมให้คำแนะนำแกเต็มที่
ฟ้าอยากให้คุณนัทตรวจสอบเอกสารอันนี้หน่อยค่ะ
แต่ว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยปริมเป็นคนดูแลไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ แต่งานทั้งหมดฟ้าเป็นคนทำ ฟ้าเลยรู้ว่ามันมีการทุจริตเกิดขึ้น
เธอรู้ได้ยังไง
มีการเบิกงบเกินจำเป็นค่ะ ไม่มีทางที่เงินในส่วนนี้จะใช้ถึงหนึ่งแสนบาทค่ะ
นี่เธอจะบอกว่าปริมเป็นคนทำงั้นเหรอ
ฟ้าแค่เอาข้อมูลที่น่าสงสัยมาให้คุณนัทตรวจสอบแค่นั้นค่ะ
ผมว่ามันไม่ต้องตรวจสอบหรอก
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าฉันเป็นคนอนุมัติทุกอย่างเองอะ เธอทำงานดีมากนะฟ้า แต่เสียดายอะเธอมารู้ความลับของฉันกับปริมซะก่อน
หมายความว่า
ปริมเป็นญาติของฉันเองล่ะ แต่ว่าน่าเสียดายเนาะ ที่เธอจะทำงานวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว คิดดูดีๆนะ ว่าเธอจะลาออกเอง หรือจะโดนไล่ออกให้เสียประวัติ
อ้อ
ก็บอกแล้วว่าไม่ต้องมาช่วย ทำงานมาเหนื่อยๆ ไปนั่งพักไป
พ่อแม่สวัสดีครับ มาเดี๋ยวฟิวช่วย
อืม
ทำไมกลับบ้านเร็วล่ะ ไม่ทำงานเสริมเหรอ
เหลือเวลาอีกตั้งครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวฟิวช่วยแม่กับพ่อเก็บของก่อนก็ได้
อ่ะฟ้ากลับมาแล้วเหรอลูก เป็นยังไงทำงานเหนื่อยไหม
ฟ้าตัดสินใจแล้วค่ะ ว่าจะลาออกมาช่วยแม่ขายของ
มีงานทำดีๆก็ดีแล้วลูก อย่ามาลำบากเหมือนพ่อกับแม่เลย
ถ้าลูกคิดดีแล้วแม่ก็เคารพการตัดสินใจของลูกนะ
ถ้าพี่ฟ้าจะตั้งใจทำอะไรอ่ะ พี่ฟ้าต้องทำได้อยู่แล้ว พี่สาวฟิวอ่ะเก่งจะตาย
ครั้งนี้อร่อยชัวร์เชื่อหนู
อร่อย แม่ว่าฟ้าทำขายได้สบายเลยลูก
งั้นหนูเปิดร้านข้างๆแม่เลยนะจะได้ไม่ต้องไปเสียค่าที่เพิ่ม
ฟ้านี่แกคิดดีแล้วเหรอ อุตส่าห์เรียนจบมาเพื่อจะได้แต่งตัวสวยๆทำงานสบายๆเจอสังคมที่ดี
มันก็ไม่ได้ดีอย่างที่แกคิดเสมอไปหรอก
นิวเยียร์ มาลองชิมดูสิ
หืม แบบเนี้ย เลิกขายเถอะ <coughs> หมายถึงหนูอะค่ะเลิกขายน้ำแล้วมาขายหมูทอดกับฟ้าดีกว่าอร่อยมากแก ฉันขออีกชิ้นหนึ่งนะ อร่อยอะมีข้าวปะ
มีจ้ะเอาไหมล่ะ
เอาจ้า
โอ้ยฉันประชด
โอ้ยคนก็ยิ่งหิวข้าวอยู่
อ่ะกิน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 
อร่อยมากเลยอะแซ่บ
ฟิลไปช่วยแม่เถอะเดี๋ยวทางนี้พี่จัดการเอง
เมื่อกี้แม่ก็เพิ่งไล่ให้ฟิลมาช่วยพี่ฟ้า
ให้น้องไปช่วยฟ้านั่นแหละร้านแม่ไม่ค่อยมีลูกค้าเข้าหรอก
แฟนอย่าพูดให้ลูกคิดมากสิ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะฟ้าเชื่อว่าทุกอย่างจะต้องดีขึ้น
งั้น เราลองคิดสูตรเพิ่มไหมพี่ฟ้า
ก็ดีนะ
ข้าวหมูทอดพริกหมดแล้วเหรอจ๊ะ
หมดแล้วจ้ะ อันนี้อุ้มค่ะเพื่อนที่ทำงานเก่าฟ้าเอง
พ่อกับแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่อุ้ม
ฉันลาออกมาขายของแบบแกดีไหมขายดีขนาดเนี้ย
แล้วที่บริษัทเป็นไงบ้าง
ก็ตั้งแต่ที่แกโดนบีบให้ลาออกจากบริษัทเนี่ยบริษัทก็เริ่มรู้เรื่องปิมกับคุณนัทตอนนี้ก็โดนจับได้แล้วอะ
ดีคนโกงแบบนั้นอยู่ไปก็ทำให้บริษัทล่มจม
แล้วนี่แกไม่คิดที่จะกลับไปทำงานที่บริษัทแล้วเหรอ
ไม่แล้วล่ะฉันรู้สึกว่าฉันชอบงานค้าขายแบบนี้มากกว่า
ก็ดีแล้วแหละที่แกได้เจอทางของตัวเองสู้ๆนะ
กินหมูไหมล่ะเหลือนิดนึง ร้านยังไม่เปิดเลยค่ะรอแป๊บนึงนะคะ
ตายนึกว่าแม่ค้าใหม่ที่ไหนได้ ลูกสาวแม่ค้าหมูปิ้งนี่เอง มีใบปริญญาแต่ไม่มีปัญญาหางานดีๆทำเนาะ นี่ฉันถามจริงๆเถอะจะส่งให้ฟ้ามาเรียนสูงๆทำไม ถ้าสุดท้ายมันก็ต้องมาเป็นแม่ค้าแบบแกอะ
แล้วอาชีพแม่ค้ามันไม่ดีตรงไหนจ๊ะไอ้ที่ยืนหัวโดนี่ก็พ่อค้าแม่ค้ากันทั้งนั้นแหละ
อุ้ยฉันก็ไม่ได้ว่าอาชีพพ่อค้าแม่ค้าไม่ดีนี่เฮ้ยมีธุระรีบไปก่อนนะ
ขอบใจนะนิวเยีย
คิดจะเป็นแม่ค้าก็ต้องหัดสู้คนด้วยจ้ะ
งั้นคงต้องฝึก skill ปากแซบจากเธอแล้วล่ะนิวเยีย
ได้เลยจ้ะอุ๊ยฉันว่าตอนนี้เธอน่าจะขายของก่อนนะจ๊ะ
อ้าวฟ้า
สวัสดีนาย
ทำไมเรียนจบแล้วมาเป็นแม่ค้า
คือ
ก็เข้าใจนะว่าความสามารถของคนเรามันไม่เท่ากัน งั้นเอาอย่างนี้ไหม ลองไปสมัครงานที่บริษัทฉันดู เงินเดือนสูง แล้วก็มีสวัสดิการด้วยนะ เราทำงานได้สองปีก็มีรถขับแล้ว ตอนนี้ก็มีแผนว่าจะซื้อบ้านใหม่ด้วย
นี่ ก่อนจะซื้อบ้านอะซื้อหมูทอดก่อนไหมจ๊ะ
งั้นเราอุดหนุนหนึ่งขีดแล้วกัน
เจ็ดสิบบาทจ้ะ
เห็นไหมล่ะไม่ได้มีฉันคนเดียวหรอกที่ไม่เข้าใจว่าแกมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
ก็ทำมาหากินไง ช่างเขาเถอะ เขาจะคิดยังไงก็ช่างเขา ฉันไม่ได้ไปขอเงินเขานี่
โอ้มันก็จริงของแกแหละทุกคนเรียนจบมาก็ไม่ได้หวังว่าจะทำงานออฟฟิศอย่างเดียวซะหน่อย
คราวเนี้ยเข้าใจฉันแล้วใช่ไหม
เรื่องงานอะฉันเข้าใจแล้วแต่มีอีกเรื่องนึงที่ฉันยังไม่เข้าใจ
อะไรอีกอะ
แค่ออกมาขายของตากแดดตากลมแบบเนี้ยทำไมหน้าแกยังสวยเป๊ะอยู่เลยล่ะ
โอ้ยก็นึกว่าเรื่องอะไร ฉันดูแลตัวเองด้วยวีด้าไง นี่ ฉันกินวีด้ากูต้าแม็ก ครบสูตรวิตามินบำรุงผิวสวยรวมไว้ในหนึ่งเดียว ฉันกินวีด้ากูต้าแม็ก ก็เหมือนได้กินผักผลไม้บำรุงผิวทุกวัน
กินแค่อย่างเดียวเองเหรอแต่ฉันว่าแกดูดีขึ้นเยอะเลยนะ
นอกจากกินแล้วก็ต้องบำรุงผิวหน้าด้วยเซรั่มเอโลล่ากูต้าไฮยา เป็นเซรั่มเข้มข้นช่วยให้ผิวสวยออร่ากระจ่างใส ช่วงไหนที่ผิวหมองหน้าโทรมตัวนี้ช่วยได้ดีเลยนะ และยังช่วยให้ผิวชุ่มชื้นเพียงข้ามคืนอีกนะ
แกบอกเคล็ดลับฉันแล้วนะฟ้าถ้าฉันสวยขึ้นแล้วหนุ่มๆมาลุมซื้อน้ำร้านฉันน่ะก็อย่ามาเสียใจทีหลังนะ ฉันจะต้องสวยคราวนี้แหละ
ขายดีแบบนี้ รับพนักงานแก่ๆอย่างพ่อไปช่วยไหม
หืมก็ใช่นะสิเพราะร้านหมูปิ้งของเรามันเก่าแล้วนี่ชิ
โถ แม่หมูน้อยของเอก
นี่อะ อาทิตย์หน้าต้องจ่ายค่าเทอมไม่ใช่เหรอ ฟ้าขอดูแลค่าใช้จ่ายของฟิลนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะส่งน้องเรียนเอง ส่วนพ่อห้ามแอบไปรับงานรับจ้างอีกนะ ถ้าฟ้ารู้อะโกรธแน่
แต่พ่อยังแข็งแรงอยู่นะ
แล้วก็มาลำบากให้ฉันทายาให้อีกหืมสักทีดีไหม
ฟิลจะรีบเรียนให้จบ จะได้มีงานทำมาช่วยพี่ฟ้าดูแลพ่อกับแม่
ไปนั่งเลย
วันนี้เอาสามกล่องจ้ะน้องที่ออฟฟิศฝากซื้อน่ะ
ได้ค่ะ ได้แล้วค่ะ สามกล่องร้อยห้าสิบ
นี่จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวฟ้าไม่ได้ทำงานออฟฟิศแล้วเหรอ
ไม่ได้ทำแล้วค่ะ
ทำไมอ่ะทำงานออฟฟิศสบายกว่าตั้งเยอะนะ
รู้ได้ยังไงจ๊ะ เห็นเพื่อนหนูเป็นแม่ค้าแบบนี้ อยากจะบอกว่ารายได้ดีกว่าออฟฟิศอีกนะคะ
ก็พอเลี้ยงตัวเองได้แหละ
อย่ามาถ่อมตัวเลย ดูสิ ขายไม่ถึงชั่วโมงก็ขายหมดแล้ว นี่ช่วยหัดแบ่งเวลาไปใช้เงินบ้างนะ
หมดอีกแล้ว ก็ว่าทำไมวันนี้มาเปิดร้านแต่เช้า จะมาสวยแข่งแย่งลูกค้าฉันใช่ไหม
แหมเรื่องความสวยเนี่ยต้องมอบมงให้วีด้าเลยค่ะ เขาทำถึงจริงๆ
สวยก็ไปทำงานค่ะ ฉันจะปิดร้านแล้ว
จ้า
หมูทอดหมดแล้วเหรอจ๊ะ แหมป้าว่าจะมาอุดหนุนซะหน่อย
หมดแล้วค่ะ แต่ว่าตอนเย็นฟ้าจะมาขายอีกรอบ
รวยแบบนี้ อุ๊ย ขยันแบบนี้เหมาะกับลูกชายป้านะเนี่ย
อ๋อ นิวลูกชายป้าที่ว่านี่ ที่เพิ่งตกงานใช่ไหมจ๊ะ
ตกงานอะไรล่ะ เขาก็เหมือนฟ้านั่นแหละ อยากออกมาเป็นนายตัวเอง
ลูกป้าก็เรียนจบสูงไม่ใช่เหรอคะ ทำไมไม่ไปหางานดีๆทำ
ฟ้าฟ้าเรามีเรื่องจะคุยด้วยอ่ะ
นี่ฉันคุยกับฟ้าอยู่ไม่เห็นหรือไงไม่มีมารยาท
แล้วทีป้าล่ะเอาลูกชายมาเกาะฟ้ากินมีมารยาทมากเลยสินะ
อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าแกติดพนันจนนักเลงมาทวงเงิน แหมและนี่ก็คงจะหน้าด้านมาขอยืมเงินฟ้าละสิ
ป้าก็ไม่ได้ต่างจากผมหรอกเมื่อก่อนนินทาฟ้าว่าอะไรบ้างให้ผมพูดเลยไหม
แกก็พูดถึงฟ้าไม่ดีเหมือนกันนั่นแหละ
โอ้ยพอกันเถอะค่ะ
ไม่ต้องเถียงกันเรื่องมารยาทหรอกค่ะเพราะไม่มีกันทั้งคู่เลย
ช่วยออกไปจากร้านฟ้าด้วยค่ะไม่งั้นจะโทรแจ้งตำรวจ
เพราะแกคนเดียวเลย
พ่อข้าวหมูทอดโต๊ะสองได้แล้วจ้าช่วยเสิร์ฟให้หน่อย
ได้จ้า
กลับมาแล้วเหรอไปสมัครงานเป็นไงบ้าง
พี่ฟ้าต้องถามหัวหน้าเองแล้วแหละ
พ่อสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
ฟิลไปสมัครงานที่เดียวกับแกเหรอ
ใช่
แล้วที่บอกว่าให้คุยกับหัวหน้า ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าแล้วเหรอ ถ้ามีงานอะไรหนักๆอ่ะก็โยนให้ฟิลทำหมดเลยนะ
โหพี่ฟ้าผมเป็นน้องของเพื่อนหัวหน้านะ
ยิ่งรู้จักกันก็ยิ่งต้องทำงานให้ดีอย่าใช้เส้นสายแล้วก็วางอำนาจใส่ใครล่ะ
ผมไม่ทำแบบนั้นหรอกนะ
ตั้งแต่แกขยายร้านนี่ราศีคุณนายจับเลยนะ
แกก็พูดเกินไป
ฉันพูดจริงนะ แกดูดีดูสวยขึ้นตลอดเลยอะ
ฉันกินวีด้ากูต้าแม็กครบสูตรวิตามินบำรุงผิวสวยรวมไว้ในหนึ่งเดียว กินวีด้ากูต้าแม็กก็เหมือนได้กินผักผลไม้บำรุงผิวทุกวันแถมยังช่วยให้ผิวกระจ่างใสฝ้ากระจุดด่างดำลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ
ถึงว่าแกขายของตากแดดยังผิวสวยได้ขนาดนี้
กินอย่างเดียวไม่ได้นะต้องบำรุงผิวหน้าด้วยเซรั่มเอโลล่ากูต้าไฮยา เป็นเซรั่มเข้มข้นช่วยให้ผิวสวยออร่ากระจ่างใสช่วงไหนที่ผิวหมองหน้าโทรมตัวนี้ช่วยได้ดีเลยนะแถมยังช่วยให้ผิวชุ่มชื้นเพียงข้ามคืนอีกด้วย
โหดีอ่ะ หาซื้อได้ที่ไหนหรอ
ซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็วัตสันแถมเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุดอันดับหนึ่งในร้านเลยนะได้รางวัล Best Selling จากวัตสันห้าปีซ้อน
งั้นฉันต้องลองบ้างแล้วล่ะ
นี่ไงฉันให้เอาไปลอง
ขอบคุณนะ ฉันดีใจกับแกด้วยนะฟ้า
อืมฉันก็ภูมิใจในตัวเองเหมือนกันที่ไม่ยอมแพ้กับคำพูดของคน
แกพิสูจน์ให้คนพวกนั้นเห็นแล้วว่าแกเรียนจบปริญญาแต่ก็เป็นแม่ค้าที่ประสบความสำเร็จได้